เครื่องบินขับไล่ลำหนึ่งบินเฉียดใกล้เครื่องบินโดยสารอย่างอันตราย พยายามหลบเรดาร์เพื่อลักลอบขโมยเครื่องบิน กองทัพตรวจพบความเคลื่อนไหวต้องสงสัยอย่างรวดเร็ว และส่งเครื่องบินขับไล่สองลำออกไล่ล่า เมื่อไปถึงจุดที่สัญญาณหายไป นักบินกลับพบเพียงเครื่องบินโดยสารลำหนึ่งบินอยู่เหนือหัว แต่ก่อนจะบินผ่านไป มาเบอรี นักบินเครื่องที่หนึ่งก็สังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติ เขาเห็นควันขาวพุ่งออกมาจากเครื่องบินโดยสารถึง 5 เส้น ทั้งที่ปกติควรมีแค่ 4 เขารู้ทันทีว่านี่คือสัญญาณผิดปกติ นักบินทั้งสองจึงหันกลับมาไล่ตามอย่างเร็ว และไม่นานก็พบมิราจ 2000 ที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ท้องเครื่องบินโดยสาร วอลเลซเปิดวิทยุเรียกให้ระบุตัวตน แต่ฝ่ายตรงข้ามกลับตอบกลับด้วยท่าทางมิตรภาพที่ทุกคนเข้าใจ ก่อนจะเบี่ยงทิศทางหนีอย่างรวดเร็ว ทันทีที่บินผ่านทะลุกลุ่มเมฆมิราจ 2000 ก็ใช้กลยุทธ์โต้กลับ พลิกกลับมาวนตามหลังไฟเตอร์ 2 ได้สำเร็จ วอลเลซตกใจเพราะถูกล็อกเป้าในทันที และอีกฝ่ายก็ไม่รอช้า พยายามยิงเขาอย่างดุดัน ทุกคนรู้ดีว่าเมื่อเครื่องบินรบถูกล็อกเป้ากลางอากาศ โอกาสรอดมีน้อยมาก แต่วอลเลซอาศัยประสบการณ์โชกโชน บังคับหลบล่าช้าเพื่อถ่วงเวลาการยิงของศัตรู ด้านมาเบอรีที่เห็นเพื่อนตกอยู่ในอันตราย รีบขออนุญาตยิงตอบโต้ แต่ยังไม่ทันได้รับคำสั่ง มิราจ 2000 ก็ยิงขีปนาวุธอินฟราเรดใส่วอลเลซทันที ในจังหวะที่สถานการณ์กำลังตึงเครียด ฐานบัญชาการกลับสั่งห้ามยิงเด็ดขาด แต่มาเบอรีเลือกตัดสินใจสวนคำสั่ง เขาปิดการสื่อสารทันทีแล้วลั่นไกยิงสวนกลับเพื่อช่วยเพื่อนของเขา เครื่องบินทั้งสองลำกลับถึงฐานอย่างปลอดภัย แต่แทนที่จะได้รับการต้อนรับอย่างวีรบุรุษ ทั้งคู่กลับถูกเรียกตัวด่วนเข้าพบรัฐมนตรีทันที